ตาตรีเป็นชายแก่ในหมู่บ้าน แกมีอาชีพหารังผึ้งและน้ำผึ้งขาย แต่แกจะใช้วิธีเอารังผึ้งไม่เหมือนคนอื่น แกจะไปหารังผึ้งในช่วงเช้า พอตกตอนกลางคืน แกจะไปเอาโดยใช้วิธีก่อกองไฟไว้ใต้ต้นไม้ที่รังผึ้งอยู่ แล้วแกก็เอาไม้ไปปัดตัวผึ้งออกจากรัง พอผึ้งเห็นไฟก็บินเข้ากองไฟตายเกือบหมด แล้วแกก็เอารังผึ้งมาขายให้ชาวบ้านที่ร้านค้า ชาวบ้านเตือนตลอดว่า ตาตรี ผึ้งมันก็มีชีวิตนะ บาปนะตา แต่ตาตรีหัวเราะ ผึ้งมันแพร่พันธุ์ไวจะตาย เดี๋ยวมันก็มีอีก ไม่ต้องกลัวมันจะหมดไปจากโลก บาปข้าไม่กลัว ข้ากลัวอดมากกว่า วันหนึ่ง ตาตรีเจอรังผึ้งหลวงขนาดใหญ่มาก อยู่บนต้นยางนาที่สูงมาก พอตกกลางคืน แกก็รีบก่อกองไฟ แล้วปีนขึ้นไปบนต้นยางนา แกยื่นมีดไปเพื่อเขี่ยตัวของผึ้งออกเหมือนเช่นเคยทำ แต่อยู่ๆ กิ่งของยางนาที่แกเกาะอยู่หัก ตาตรีตกต้นยางนา ตัวกระแทกพื้นอย่างแรงจนสลบถึงรุ่งเช้า พอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกมึนหัว มือชาขาขยับไม่ได้ ดีที่ชาวบ้านผ่านมาเจอ รับพาตาตรีไปส่งโรงพยาบาล หมอบอกกับตาตรีว่า ตากระดูกสันหลังเคลื่อน เนื่องจากหลังกระแทกกับพื้นอย่างแรง อาจจะต้องพักฟื้นเป็นเดือนถึงจะหาย ตาตรีกลับมาพักฟื้นที่บ้าน ทุกคืนที่ตาตรีหลับ ตาตรีฝันเห็นผึ้งฝูงใหญ่บินวนรอบตัวเขา บอกว่า ชีวิตพวกเราก็มีค่าเหมือนกัน ท่านเคยทำเราทุกข์มาก วันนี้ขอให้ท่านรู้จักความทุกข์บ้าง ตื่นมาตาตรีน้ำตาไหล รู้สึกผิดมาก ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยทำร้ายสัตว์อีกเลย และหันมาทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ผึ้งทุกตัวที่เคยทำร้าย อย่าคิดว่าฆ่าสัตว์ตัวเล็กๆ จะไม่มีกรรม หนึ่งชีวิตของเขาเท่ากับหนึ่งชีวิตของเรา เราไม่ควรไปเบียดเบียนชีวิตของใคร แม้กระทั่งสัตว์ตัวเล็กๆ